สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง MineArea คุณอยู่กับผมไมนะครับ Hunger Game ภาคใหม่ที่เพิ่งออกฉายไปนะครับ ชื่อภาคว่า Hunger Game Ballad of Songbirds and Snakes เป็นภาคที่จะเล่าย้อนไปช่วงปฐมบท เล่าถึงชีวิตวัยรุ่นของประธานาธิบดีสโนว์ก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นตัวร้ายจอมเผด็จการ แล้วแอดไมก็คิดว่าหลายๆ คนน่าจะไปดูกันมาแล้วนะครับ แอดไมไม่ได้มาวิเคราะห์ The Hunger Game ภาคล่าสุดหรือว่าอะไรหรอกนะ แต่ในคลิปนี้จะมาพูดถึงเหล่าผู้พิชิตเกมในช่วง 64 ปีก่อนที่จะเกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่ ตั้งแต่ Hunger Game ครั้งที่ 11 จนถึงครั้งที่ 73 ครับ ว่าผู้พิชิตแต่ละคนน่ะเขาหรือว่าเธอผู้นั้นยืนหยัดเป็นคนสุดท้ายแล้วทั้งหมดมีใครบ้าง และพวกเธอหรือพวกเขาเนี่ยใช้วิธีการแบบไหนในการเอาชนะเกมล่าชีวิตสุดป่าเถื่อน ถ้าหากใครสงสัยว่าเฮอร์มิตชายขี้เหล้าจากเขต 12 เป็นผู้พิชิตเกม Hunger Game ครั้งที่ 50 ได้ยังไงทำไมเขาจึงร่วมก่อการกบฏ คลิปนี้รู้เรื่องครับ โดยแอดไมจะข้ามครั้งที่ 10 แล้วก็ 74 ไป เพราะมีคนทำคลิปเยอะแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมครับ วันนี้ MineArea มีโปรโมชั่นคุ้มๆ มานำเสนอครับ จากทีมงาน NF Theater เบื่อไหมเวลาดู YouTube โฆษณาก็เด้ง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 ไม่หยุด ทางออกของคุณน่ะมาถึงแล้ว เพียงแค่สมัคร YouTube Premium จากปกติ 209 บาท เหลือเพียง 69 บาท เพียงแค่นี้คุณก็จะดู YouTube แบบเพลินๆ ไม่มีโฆษณามากวนใจ จะล็อกหน้าจอพับหน้าจอก็ฟังเพลงได้ แค่นี้ยังไม่พอ NF Theater ยังเปิดประสบการณ์ให้คุณดูหนังจาก Netflix แบบ 4K Ultra HD ราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือนจากปกติ 419 บาท สามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์ม สมัครง่ายๆเพียงแค่ใช้ Line ID มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้เมื่อคุณต้องการ โดยไม่มีข้อผูกมัดอะไรทั้งนั้น ทางช่องมีสิทธิพิเศษด้วยนะครับ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง MineArea ก็ลุ้นรับเงิน 50,000 บาททุกเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราครับ NF Theater ซื้อนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ครั้งที่ 11 แม็ก ฟลานากัน หญิงสาวจากเขต 4 นอกจากเธอจะชนะเกมครั้งที่ 11 แล้ว เธอยังเข้าร่วมการแข่งขัน Hunger Game ครั้งที่ 11 แม็ก ฟลานากัน เธออาสาแทนแอนนี่ คริสตา และเป็นที่ปรึกษาของเฟนนิก อาวุธที่เธอใช้คือตรีศูลและสว่านมือ เธอมีความสามารถทางด้านการช่างฝีมือครับ อย่างการทำเบ็ดตกปลาจากอะไรก็ได้ หรือว่าทำตะกร้าลอยน้ำแบบไม่รั่วซึม แม็กมีทักษะการใช้สามง่าม และก็ทักษะการเอาชีวิตรอดที่สูงมากๆ เธอพยายามซ่อนตัว แล้วก็เอาตัวรอดจากอุปสรรคสุดโหดต่างๆ จนเธอสามารถพิชิตเกมได้สำเร็จครับ มีสื่อโฆษณาบางตัวจาก Capital บอกว่า เธอเป็นผู้พิชิตคนแรกที่เข้าร่วม Victory Tour หรือว่าการนำเอาตัวเธอไปโชว์ตามเขตปกครองต่างๆครับ คือถ้าเป็นผู้พิชิตคนก่อนหน้าพอชนะเกมเสร็จก็ถูกส่งกลับบ้าน แม็กเป็นผู้พิชิตคนแรกที่ย้ายไปอยู่หมู่บ้านของผู้พิชิตหลังจบเกม แนวคิดหมู่บ้านของผู้พิชิตนี้ถูกนำมาใช้ครั้งแรกใน Hunger Game ครั้งที่ 11 หลังจากนั้นเธอก็สอนความรู้ทุกอย่างให้กับเด็กรุ่นหลังที่เขต 4 ในการแข่งขัน Hunger Game แม็กเธอตั้งใจจะไม่ฆ่าหรือว่าทำร้ายใครเลยนะครับ เธอแค่สร้างเบ็ดตกปลาจากเปลือกไม้ แล้วก็ใช้มันจับปลาไปเรื่อยๆ เอาชีวิตรอดแบบเงียบๆ จนชนะเกมครับ Hunger Game ประมาณครั้งที่ 12 ถึง 23 Wolf เครื่องบรรณาการชายเขต 8 ที่เข้าร่วม Hunger Game ครั้งที่ 75 ในฐานะที่ปรึกษาให้กับเขต 8 ครับ และเขาก็เป็นผู้ชนะ Hunger Game ถึงตัวเขาเองจะดูปั้มปั้มเป๋อเป๋อหูตึงสมาธิสั้น เนื่องจากอายุเขาก็มากแล้ว Wolf เป็นผู้พิชิต Hunger Game แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วเขาชนะในช่วงไหนนะครับ แล้วก็ชนะเกมด้วยวิธีแบบไหน เขาเป็นหนึ่งในผู้ชนะเกมที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ และเป็นไปได้ว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้ชนะกลุ่มแรกๆจากเขต 8 ครับ Hunger Game ครั้งที่ 20 ถึง 30 ชายไม่ทราบชื่อจากเขต 4 อายุไล่เลี่ยกันกับ Wolf นี่แหละครับ สันนิษฐานว่าเขาอาจจะได้เป็นที่ปรึกษาใน Hunger Game ครั้งที่ 74 ด้วย และไม่มีบันทึกเกี่ยวกับเขามากนัก ประมาณ Hunger Game ครั้งที่ 26 ถึง 33 ซีเดอร์ เครื่องบรรณาการหญิงจากเขต 11 ซีเดอร์ เธอเป็นผู้ชนะในการแข่งขัน Hunger Game ซึ่งน่าจะประมาณครั้งที่ 30 เนื่องจากเธออายุถึง 60 ปีครับ ในช่วง Hunger Game ครั้งที่ 75 หลังจากที่เธอพิชิตเกมได้สำเร็จนะครับ เธอยังคงมีสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ และเธอทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับเขต 11 ครับ ในช่วงหลายปีหลังจากชัยชนะ เป็นไปได้ว่าเธอจะเป็นที่ปรึกษาให้กับแชฟในช่วง Hunger Game ครั้งที่ 45 ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วแคฟก็กลายเป็นผู้พิชิตในปีนั้นครับ และอาจเป็นไปได้ว่าเธออาจจะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับรุยหรือเทรช Hunger Game ครั้งที่ 74 ซึ่งเธอได้เข้าร่วมพิธีเก็บเกี่ยวอีกครั้งใน Hunger Game ครั้งที่ 75 พร้อมกับเชฟครับ Hunger Game ประมาณครั้งที่ 31ถึง43 BT ลาเทีย เครื่องบรรณาการชายจากเขต 3 ได้กลับมาร่วมการแข่งขันใน Hunger Game ครั้งที่ 75 แม้ว่าเขาจะไม่ใช่นักสู้ที่เยี่ยมยอดนะครับ แต่ BT ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สุดยอดที่สุดในเขต 12 BT เป็นผู้พิชิต Hunger Game ซึ่งน่าจะระหว่างครั้งที่ 31 ถึง 43 ครับ เนื่องจากเขามาจากเขต 3 จึงสันนิษฐานว่าเขาไม่ได้ต่อสู้ในสนามมากนัก เท่ากับพวกเครื่องบรรณาการคนอื่นๆ เพราะเขต 3 ส่วนใหญ่มักจะเป็นนักประดิษฐ์ครับ เขาได้รับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากคลังอาวุธที่กลางสนาม แล้วก็สร้างกับดักมากมายที่ทำลายเครื่องบรรณาการที่เหลืออีก 6 คนทำให้เขาเป็นผู้ชนะเกมครับ เรียกว่าใช้สมองต่อสู้มากกว่ากำลัง Hunger Game ประมาณครั้งที่ 35-40 เครื่องบรรณาการหญิงจากเขต 9 และยังเข้าร่วมในการแข่งขันครั้งที่ 75 ซึ่งในเวลาต่อมาได้รวมกลุ่มกับกบฏด้วย ครั้งที่ 38 พอเตอร์มิลิเซนทริปเครื่องบรรณาการหญิงจากเขต 5 พอเตอร์ถูกหักคอในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ส่งผลให้เธอได้รับความเจ็บปวดที่กระดูกสันหลังแบบเรื้อรังเลยครับ เธอจึงต้องสวมชุดและเครื่องบางอย่างที่หัวเพื่อระงับความเจ็บปวด แต่เธออาจจะได้เข้าร่วม Hunger Game ครั้งที่ 75 Hunger Game ประมาณครั้งที่ 40-49 ชายจากเขต 5 ได้เข้าร่วม Hunger Game ครั้งที่ 75 โดยไม่มีใครรู้ว่าเขาชนะเกมด้วยวิธีไหน แต่เขากลายเป็นคนติดเหล้าและมีความบอบช้ำทางจิตใจเหมือนกับแชฟและเฮมิช Hunger Game ประมาณครั้งที่ 40-49 ชายจากเขต 9 ได้เข้าร่วม Hunger Game ครั้งที่ 75 สันนิษฐานว่าเขาเข้าพิธีเก็บเกี่ยวจาก Hunger Game ในรุ่นที่ไม่ระบุรายละเอียด เนื่องจากเขาอายุประมาณ 40 ปีแล้วครับ หลังจากที่เขาชนะ เขาน่าจะเป็นคนให้คำปรึกษาแก่เขต 9 Hunger Game ประมาณครั้งที่ 40-53 ราม อาวุธที่ใช้คือปืนและก็ระเบิด เธอเป็นผู้ชนะในเกมแข่งขัน Hunger Game และเป็นผู้บัญชาการกลุ่มกบฏในเขต 2 เพื่อต่อต้านแคปิตอล คาดการณ์กันว่าเธอน่าจะชนะ Hunger Game ในช่วงเวลาเดียวกับเฮมิตนะครับ เนื่องจากเธอมาจากเขต 2 เธออาจจะเป็นอาสาสมัครมืออาชีพที่ตั้งใจเข้ามาแข่งขันเลยก็ได้ แคทนิสยังจำได้ว่าเคยเห็นรามในทีวีในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในการออกอากาศเกี่ยวกับ Hunger Game ครั้งก่อนๆ แต่ตัวเธอเองก็เก็บตัวและก็ไม่เปิดเผยตัวตนครับ ด้วยเหตุนี้เองแคทนิสจึงสงสัยว่าลามมาตกเป็นเหยื่อของแคปิตอลหรือเปล่า Hunger Game ประมาณครั้งที่ 40-53 ชายจากเขต 4 เขาว่าไม่ได้รับเลือกเข้าพิธีการเก็บเกี่ยวครั้งที่ 75 แม้ว่าเขาจะดูโล่งอกเมื่อเฟนิกได้รับเลือกก็ตาม แต่เขาน่าจะเป็นที่ปรึกษาให้กับแม็กซ์และก็เฟนิกในการแข่งขัน Hunger Game ครั้งที่ 75 ครับ Hunger Game ประมาณครั้งที่ 40-53 บลูตัสจากเขต 2 อาวุธคือหอก อายุ 40 ปี ในช่วงการแข่งขันครั้งที่ 40-53 เขาชนะได้ทุกช่วงเลยมั้ง ยกเว้นครั้งที่ 45 แล้วก็ 50 ครับ ทั้งรามและบลูตัสกลายเป็นที่ปรึกษาและอาจเป็นผู้พิชิตคนอื่นในเขต 2 รวมถึงอิโนบาเลียด้วย บลูตัสเป็นเครื่องบรรณาการมืออาชีพ ได้รับการตั้งชื่อที่ดูสมบูรณ์แบบ เนื่องจากสะท้อนถึงความโหดเหี้ยมที่เหมือนกับสัตว์ และความแข็งแกร่งทางร่างกาย บลูตัสอาสาเข้าร่วมการแข่งขัน Hunger Game ครั้งที่ 75 อย่างดูแบบมีความสุขสบายใจด้วยนะ โดยตัวเขาเองบอกว่าเขาแทบรอไม่ไหวแล้ว ที่จะกลับเข้าสู่สังเวียนอีกครั้ง Hunger Game ครั้งที่ 45 แชฟจากเขต 11 อาวุธคือหอก เข้าร่วมการแข่งขัน Hunger Game ครั้งที่ 45 ซึ่งเขาชนะด้วยนะครับ แต่เสียมือไปหนึ่งข้าง และตัวเขาเองก็ปฏิเสธที่จะรับการเปลี่ยนมือเทียมจากแพทย์ของแคปิตอลหลังจากที่เขาชนะเกม แล้วก็กลายเป็นเพื่อนซี้สายดื่มกับเฮมิตเขาเข้าแข่งขันใน Hunger Game ครั้งที่ 75 แล้วก็เข้าร่วมกับกลุ่มกบฏด้วยครับ เขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่รู้เกี่ยวกับแผนการที่จะนำน้องแคทนิสออกจากสนามแข่งขันเกมไปยังเขต 13 ครับ Hunger Game ประมาณครั้งที่ 48 ถึง 53 ไวเลส จากเขต 3 เธอเป็นผู้ชนะการแข่งขัน Hunger Game ที่ไม่ได้ระบุรายละเอียด ตัวเธอเองเป็นคนขี้อาย แทบจะไม่พูดจบประโยคด้วยซ้ำ และ BT เองก็ต้องจบประโยคให้เธออยู่เสมอ ไวเลส เธอได้เข้าร่วมการแข่งขัน Hunger Game ครั้งที่ 75 เธอดูเป็นคนที่ฉลาดมากๆ ในตอนแรกเธอถูกหลายคนปฏิเสธนะครับ ไม่ยอมเป็นพันธมิตรด้วย ยกเว้นแคทนิส ในเวลาต่อมาเธอได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเธอ โดยเธอได้บอกใบ้ต่อเพื่อนๆว่าไอสังเวียนเกมมีรูปร่างแล้วก็ทำงานเหมือนกับนาฬิกา โดยพูดคำว่าติ๊กตอกซ้ำๆไปซ้ำๆมาจนเพื่อนเข้าใจนั่นแหละทำให้แคทนิสแล้วก็คนอื่นๆสามารถคาดเดาอุปสรรคที่ทีมผู้สร้างได้เตรียมเอาไว้ นั่นแสดงให้เห็นว่าตัวเธอเองนำหน้าคนอื่นอยู่เสมอ1ก้าวแต่มีเพียง BT ลาเทียซึ่งเป็นคู่หูเขตของเธอเท่านั้นที่จะเข้าใจการแปลความหมายอันนั้นได้อะไวเลสเป็นผู้ชนะเกม Hunger Game ช่วงประมาณครั้งที่ 48-53 ด้วยการวางกับดักบางอย่างจนได้รับชัยชนะ หลังจากนั้นเธอและ BT ก็รับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับเครื่องบรรณาการรุ่นหลังของเขต 3 ครั้งที่ 50 เฮมิช อับเบอร์นาทีชายขี้เหล้าจากเขต 12 เขาเป็นผู้พิชิต Hunger Game คนที่ 2 ในเขต 12 ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาให้กับแคนนิสและก็พีต้า เขาทำงานอย่างลับๆ ร่วมกับเขต 13 และผู้พิชิตคนอื่นที่เข้าร่วมกลุ่มกบฏครับ ในช่วง Hunger Game ครั้งที่ 50 เฮมิชมีอายุเพียง 16 ปี แต่ถ้าในตอน Hunger Game ครั้งที่ 74 เขามีอายุ 40 ปีแล้วนะครับ เขาเคยมีน้องชาย แม่ แล้วก็แฟนสาวอยู่1คน เมื่อ Hunger Game ครั้งที่ 50 เริ่มขึ้น เครื่องบรรณาการทุกคนต่างก็รู้สึกตระหนกกับสนามประลองครับ เฮมิชจึงใช้ช่องว่างตรงนี้แหละ วิ่งไปเก็บมีดแล้วก็เป่าเป้ได้อย่างง่ายดายจากจุดเสบียง เครื่องบรรณาการ 18 คนถูกฆ่าระหว่างปล่อยตัว หลังจากวันแรก เครื่องบรรณาการคนอื่นก็เสียชีวิตจากการสัมผัสกับพิษในสนามประลอง ในวันที่ 4 มีภูเขาไฟระเบิดได้ฆ่าชีวิตเครื่องบรรณาการอีก 12 คนครับ รวมถึงเครื่องบรรณาการมืออาชีพด้วย เฮมิชวิ่งเข้าต่อสู้กับเครื่องบรรณาการมืออาชีพ 3 คน โดยความเร็วและก็ทักษะของเขา เฮมิชสามารถสังหารได้ถึง 2 คน แต่คนที่ 3 ก็สามารถปลดอาวุธของเขาได้ ขณะที่นักสู้มืออาชีพคนนี้กำลังจะกรีดข้อมือของเฮมิดด้วยมีดของตัวเขาเอง ซึ่งไอ้นักสู้คนนั้นนะครับถูกมาซิลีดอนเนอร์ยิงที่หลังและตายด้วยธนูลูกดอกพิษ ซึ่งนั่นเป็นการช่วยชีวิตเฮมิดเอาไว้ด้วยครับ ดอนเนอร์เสนอให้เฮมิชเป็นพันธมิตรกับเธอ ซึ่งเฮมิชก็ตอบตกลงครับ ขณะที่การแข่งขันก็ดำเนินต่อไป ทั้งคู่ได้ตั้งทีมที่มีประสิทธิภาพ เพื่อแบ่งหน้าที่กันผลัดกันเฝ้าเวรยามจนได้พักผ่อนมากขึ้น แล้วก็สร้างอุปกรณ์เก็บน้ำฝนทำงานร่วมกันเพื่อต่อสู้กับเครื่องบรรณาการคนอื่นๆครับ เมื่อใกล้ถึงจุดสิ้นสุดของเกม เหลือเครื่องบรรณาการทั้งหมดเพียง 5 คนเท่านั้น ในที่สุดเฮมิดและมาซิลีก็เดินทางมาถึงขอบสนามแข่งขัน แต่ไม่พบอะไรเลยนอกจากหน้าผา มาซิลีแนะนำให้กลับ แต่เฮมิดปฏิเสธ จากนั้นมาซิลีก็เลิกเป็นพันธมิตร เพราะไม่อยากฆ่าตัวตาย และก็จากไปแต่ลำพังครับ หลังจากที่มาซิลีจากไป เฮมิดได้สำรวจขอบหน้าผา แล้วก็หยิบหินก้อนหนึ่งโยนลงจากหน้าผาด้วยความสงสัยครับ แล้วด้วยที่รอบๆนั้นน่ะมันมีสนามพลังกั้นอยู่ ก้อนหินมันก็สะท้อนกลับเข้ามาในมือของเฮมิดต่อมาเฮมิดได้ยินเสียงมาซิลีกรีดร้อง เขาจึงวิ่งไปหาเธอ แล้วก็พบว่าเธอถูกโจมตีโดยฝูงนกสีชมพูที่ดุร้าย มันเข้าโจมตีเธอโดยการบินแล้วก็ใช้จะงอยปากแทงเข้าที่คอ เฮมิดจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วย แต่ก็ได้แค่จับมือเธอไว้จนกระทั่งเธอเสียชีวิตครับ หลังจากนั้นไม่นานเหลือเพียงแค่เฮมิดและเครื่องบรรณาการหญิงจากเขตหนึ่ง ในที่สุดทั้งสองคนก็ต้องเข้าต่อสู้กัน แม้ว่าหญิงจากเขตหนึ่งจะมีร่างกายที่บึกบึนใหญ่โต แต่ทั้งคู่ก็ได้รับบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้ เฮมิดจึงใช้มีดกรีดตาของเธอออก แต่ตัวเขาเองก็ถูกขวานของเธอฟันเข้าที่ท้อง หลังจากนั้นเฮมิดที่บาดเจ็บสาหัส ก็เดินโซซัสโซเซไปที่ป่า พร้อมกับเอามือกุมที่ท้องเพื่อไม่ให้ไส้ทะลักออกมา หญิงจากเขตหนึ่งก็ไล่ตามเขามาติดๆ ในที่สุดเฮมิดก็มาถึงหน้าผาที่เขาพบก่อนหน้านี้นี่แหละครับ ขณะที่หญิงจากเขตหนึ่งขว้านขวานของเธอเพื่อเล็งไปที่หัวของเฮมิด เฮมิดที่ยืนไม่ค่อยจะไหวอยู่แล้วเลยล้มตัวลงเพื่อหลบ ขวานเลยพลาดเป้าณตอนนี้นะครับทั้งคู่ไม่มีอาวุธอะไรเหลืออีกแล้ว หญิงจากเขตหนึ่งยืนอยู่ต่อหน้าของเฮมิดโดยเธอคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเฮมิดคงตายไปก่อนแน่ๆ แต่ขวานที่เธอเคยขว้างออกไปนะครับ มันกระทบกับสนามพลังแล้วก็กระดอนกลับมาเข้ามาฆ่าตัวเธอเองครับ ทิ้งให้เฮมิดเป็นผู้ชนะแบบนั้นแหละ ซึ่งเฮมิดเป็นคนล่าสุดจากเขต 12 ในรอบ 4 ทศวรรษเลยนะที่ชนะการแข่งขัน 2 สัปดาห์หลังจากที่เขาได้รับตำแหน่งผู้พิชิต แม่ น้องชาย และแฟนสาวของเฮมิดทั้งหมดถูกประธานาธิบดีสโนสั่งสังหารทิ้งทั้งหมดครับ เนื่องจากเฮมิดใช้ประโยชน์จากสนามพลังในการพิชิตเกม ซึ่งไอการทำแบบนี้ถูกมองว่าเป็นการกระทำที่ท้าทาย และทำให้แคปิตอลดูโง่ครับ 23 ปีต่อมาเฮมิดให้คำปรึกษาแด่เครื่องบรรณาการจากเขต 12 แต่กลับได้ผลลัพธ์ที่ย่ำแย่ครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาความโศกเศร้าต่อการเสียชีวิตของครอบครัวและก็แฟนสาว ความรู้สึกผิดมันท่วมท้น ไหนตัวเขาเองจะถูกให้เข้าบังคับกับเกมที่เขาเกลียดมากที่สุด ในขณะที่เวลาเขาไปเป็นที่ปรึกษาให้กับเครื่องบรรณาการคนไหนนะครับ ต่างก็ตายจากไปทุกๆปี เฮมิดจึงรู้สึกผิดแล้วก็พึ่งสุราเพื่อรับมือกับปัญหาและก็ความรู้สึกครับ ในช่วงหลายปีหลังจากชัยชนะของเขา เฮมิดนอนหลับโดยมีมีดถือเอาไว้ทุกคืน เพื่อนเพียงคนเดียวที่ยังเหลืออยู่ของเฮมิดก็คือแชฟจากเขต 11 ซึ่งเขาทั้งคู่มักจะดื่มสุราด้วยกันเป็นประจำครับ Hunger Game ประมาณครั้งที่ 54 ถึง 59 Blight อาวุธที่ใช้คือขวาน เป็นเครื่องบรรณาการจากเขต 7 ที่เข้าร่วมในเกมครั้งที่ 75 Blight ยังเป็นผู้พิชิตในเกม Hunger Game และยังเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มกบฏเพื่อต่อต้าน Capitol ครับ Hunger Game ประมาณครั้งที่ 55 ถึง 61 ชายจากเขต 4 เขาชนะเกมในช่วงเวลาใกล้เคียงกับซิซิเลียและอิโนบาเลีย และเขาอาจจะมีแม็กเป็นที่ปรึกษาครับ เขาเข้าร่วมงาน Leaping of the Hunger Game ครั้งที่ 75 ในครั้งนี้มีคนเข้าร่วมงานหลายคนเลยครับ อย่างเฟนิก แอนนี่ แม็กซ์ และผู้ชนะอีก 2 คนที่ไม่ทราบชื่อจากเขต 4 แต่ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเขาเป็นที่ปรึกษาให้กับเฟนิกและก็แม็กในการแข่งขัน Hunger Game ครั้งที่ 75 หรือเปล่า Hunger Game ครั้งที่ 55 ถึง 61 หญิงสาวจากเขต 5 มีความสามารถในการลอบสังหาร ซึ่งเธอได้รับประกาศให้เป็นผู้พิชิต เนื่องจากเธออายุประมาณ 30 ปีในภาพยนตร์เรื่องนี้ สันนิษฐานกันว่าเธอได้รับคำแนะนำจากพอเตอร์ หลังจากที่เธอชนะ เธอก็น่าจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรุ่นหลังของเขต 5 ครับ Hunger Game ครั้งที่ 55 ถึง 61 หญิงจากเขต 6 เธอมีความสามารถในการพรางตัวและก็ลอบสังหารครับ เธอพึ่งพาสิ่งที่เรียกกันว่า Morphling ซึ่งเป็นยาเสพติดที่บรรเทาความเจ็บปวดทางจิตใจ และเธอก็ติดมันมากๆ จนคนอื่นเรียกเธอว่า Morphling และคู่หูเขต 5 ก็สภาพไม่ต่างกันเลย เธอเข้าร่วมกลุ่มกบฏ และได้รับภารกิจปกป้องและพาตัวแคทนิสพร้อมกับพีต้าออกจากสนามแข่งขันครับ Hunger Game ประมาณครั้งที่ 55-61 หญิงจากเขต 6 หลังจากที่เธอได้รับชัยชนะ เธออาจจะไปเป็นที่ปรึกษาให้กับเครื่องบรรณาการจากเขต 6 ก็ได้ครับ ใน Hunger Game ครั้งที่ 74 เนื่องจากพวก Morphling อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่จากการติดยา ดังนั้นจึงไม่น่าจะมีคุณสมบัติมากพอที่จะเป็นที่ปรึกษาครับ Hunger Game ประมาณครั้งที่ 57 ถึง 61 ซิซิเลีย อาวุธที่ใช้ ดาบ เธอน่าจะมีอายุประมาณ 30 ปี ในขณะที่เธอเข้าร่วมพิธีเก็บเกี่ยว Hunger Game ครั้งที่ 75 หลังจากที่เธอชนะนะครับ ซิซิเลียก็แต่งงานแล้วก็มีลูก 3 คน เธอเป็นหนึ่งในผู้พิชิตที่รู้เรื่องการก่อกบฏ และเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มกบฏเพื่อช่วยแคทนิส Hunger Game ประมาณครั้งที่ 57 ถึง 61 หญิงจากเขต 10 เธอพิชิต The Hunger Game ในช่วงภาพยนตร์ไตรภาค ตอนนั้นเธอน่าจะอายุประมาณ 30 ต้นๆ เธอได้รับมอบหมายให้เป็นที่ปรึกษาเขต 10 และเข้าร่วมเป็นเครื่องบรรณาการใน Hunger Game ครั้งที่ Hunger Game ครั้งที่ 62 อิโนบาเลีย อาวุธ ดาบ มีด และฟัน เธอมีศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่า ใน Hunger Game ครั้งที่ 62 เธออาสาตัวเข้าร่วมและกลายเป็นผู้พิชิต ระหว่างการแข่งขัน เธอมีชื่อเสียงด้วยการฉีกคอของผู้อื่นด้วยฟัน ในเวลาต่อมาเธอเปลี่ยนฟันของเธอให้แหลมคมเหมือนกับเขี้ยวและฝังทองคำครับ แถมยังอาสาเข้าร่วม Hunger Game ครั้งที่ 75 และในพิธีการเก็บเกี่ยวทั้งสองครั้งเธอก็สังหารคนไปเยอะเลยครับ เอโนบาเลียแสดงความกระหายเลือดอย่างเห็นได้ชัด เธอแยกเขี้ยวและยกกำปั้นขึ้นในอากาศ เหมือนพร้อมที่จะบดขยี้เครื่องบรรณาการจากเขตอื่น ในเวลาต่อมาเธอก็เข้าร่วมกลุ่มกบฏและต่อต้านแคปิตอล หลังจากจบเหตุการณ์ปฏิวัติ เธอก็กลับไปที่เขต 2 เพื่อใช้ชีวิตที่เหลือของเธออย่างสงบสุขครับ Hunger Game ครั้งที่ 63 มืออาชีพจากเขต 1 กลอส อาวุธ มีดขว้าง เข้าร่วม Hunger Game ครั้งที่ 63 1 ปีก่อนที่แคชเมียร์น้องสาวของเขาจะชนะ Hunger Game ครั้งที่ 64 เป็นไปได้ว่าเขาอาสาเป็นเครื่องบรรณาการ แต่การอาสาตัวก็เป็นเรื่องปกติมากในเขตหนึ่งครับ เขาอาจจะให้คำปรึกษากับน้องสาวใน Hunger Game ครั้งที่ 64 เพราะว่าตัวเขาเองก็มีฝีมือสูง และได้รับการฝึกฝนให้เป็นนักฆ่า ภาพลักษณ์ดูดีมีผู้สนับสนุนในแคปิตอลเยอะเลย และเขาก็กำจัดเครื่องบรรณาการจากเขตอื่นไปเยอะเหมือนกันครับ Hunger Game ครั้งที่ 64 แคชเมียร์น้องสาวของกลอส ถนัดใช้อาวุธมีดขว้างเหมือนกับพี่ชาย เป็นไปได้ว่าใน Hunger Game ครั้งที่ 63 เธอก็อาสาเป็นเครื่องบรรณาการเหมือนกัน พี่ชายของเธออาจจะคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับเธอในการแข่งขันก็ได้ครับ ด้วยความเป็นมืออาชีพ บวกกับหน้าตาชื่อเสียงของพี่ชาย แคชเมียร์เลยมีผู้สนับสนุนจำนวนมากทำให้เธอพิชิตเกมครั้งที่ 64 และเธอกับพี่ชายก็อาสาเข้าร่วม Hunger Game ครั้งที่ 75 ด้วยครับ Hunger Game ครั้งที่ 65 เฟนนิก โอแด สุดยอดนักสู้ขวัญใจของใครหลายๆ คนจากเขต 4 เป็นผู้พิชิตการแข่งขัน Hunger Game ครั้งที่ 65 ในตอนนั้นน่ะเขามีอายุเพียง 14 ปีทำให้เขาเป็นผู้พิชิตที่อายุน้อยที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในช่วง Hunger Game ครั้งที่ 65 ฟินนิกมีที่ปรึกษาคือแม็กผู้พิชิตจากเขต 4 ใน Hunger Game ครั้งที่ 11 ชัยชนะของเฟนนิกเกิดจากการผสมผสานทักษะทางร่างกายที่ไม่ธรรมดาของเขา พร้อมกับความนิยมอย่างกว้างขวางในหมู่พลเมืองแคปิตอล ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่ามาจากการที่เขาหน้าตาดี บวกกับความเป็นมืออาชีพ ฟินนิกเป็นคนที่เตรียมตัวมาอย่างดีสำหรับการแข่งขัน ด้วยทักษะการต่อสู้ด้วยหอกและมีด ฟินนิกได้รับของขวัญจากผู้สนับสนุนมากมายระหว่างการแข่งขัน รวมถึงตีศูนย์ครับ แคทนิสคิดว่าอาวุธอันนั้นน่ะอาจจะเป็นอาวุธที่แพงที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นมา เขาใช้ร่วมกับตาข่ายที่ทอจากเถาวัลย์เพื่อดักจับแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ก่อนที่จะใช้หอกในการสังหารต่อครับ ระหว่างช่วงที่เขาไปเยือนแคปิตอลแทนที่จะขอเงินฟินนิกกลับพยายามเก็บกู้ข้อมูลชั่วที่เกี่ยวข้องกับสโนว์แม้ในทีวีนะฟินิกจะเป็นคนที่มีคนรักมากมายแต่เขาก็มองว่าเป็นเพียงการแสดงครับและมีรักแท้เพียงหนึ่งเดียวนั่นคือแอนนี่คริสตาเด็กสาวจากเขต 4 ที่เขาจะคอยให้คำปรึกษาระหว่างการแข่งขัน Hunger Games ครั้งที่ 70 ซึ่งต่อมาเธอก็ได้เป็นผู้พิชิตเหมือนกันครับแล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรกับแคทนิสไวเรส บีที พีตาและโจฮาน่า Hunger Game ประมาณครั้งที่ 66 ถึง 68 ชายจากเขต 6 มักจะถูกเรียกกันว่ามอฟฟลิงเขาเป็นผู้พิชิต Hunger Game ที่ไม่ระบุรายละเอียดซึ่งเขาใช้ทักษะการพรางตัวเพื่อซ่อนตัวเช่นเดียวกับคู่หูมอฟฟิงของเขา เขาซ่อนตัวไปเรื่อยๆจนกว่าเครื่องบรรณาการคนอื่นๆจะตายกันไปเองหลังจากที่เขาชนะเกมได้ระยะหนึ่งเขาก็กลายเป็นจิตรกรและคนติดยาชายจากเขต 6 ผู้นี้เป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรกลุ่มกบฏระหว่างการแข่งขัน Hunger Game ครั้งที่ 75 Hunger Game ประมาณครั้งที่ 66 ถึง 68 ชายจากเขต 10 ตอนนั้นนะครับเขามีอายุ 20 กลางๆ เขาอาจจะชนะเกมในช่วงเวลาเดียวกับที่ฟินิกแล้วก็ออกัสตัสพิชิตเกมในฐานะผู้พิชิตคนก่อน ชายคนนี้น่าจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นๆ รวมถึง Hunger Game ครั้งที่ 74 และตัวเขาเองก็เข้าร่วมใน Hunger Game ครั้งที่ 75 ด้วย ครั้งที่ 67 ออกัสตัสบอนนักรบขวาจัดผู้รักชาติจากเขตหนึ่งเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นลูกชายคนโตคนโปรดของ Panem และเป็นที่รู้จักกันในนามคาเวลี่คาเลียออกัสตัสเป็นเครื่องบรรณาการมืออาชีพและสันนิษฐานว่าเขาอาสาที่จะเข้าร่วมในฐานะเครื่องบรรณาการจากเขตหนึ่งเขาได้รับคำแนะนำจากกลอสส่วนคู่หูของเขาน่าจะได้รับคำแนะนำจากแคชเมียร์น้องสาวของกลอสเพราะว่าทั้งสองคนน่ะชนะการแข่งขัน Hunger Game ครั้งที่ 63 แล้วก็ 64 ก็เหมือนมาเป็นโค้ชนั่นแหละครับนอกจากนี้เขายังได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางในแคปิตอลและมักได้รับหน้าที่ร้องเพลงสรรเสริญผู้นำว่าเป็นบุคคลแห่งการปลองดองของประชาชน Hunger Game ครั้งที่ 70 แอนนี่ เครสตาหญิงสาวจากเขต 4 ภรรยาของเฟนนิกระหว่างการแข่งขัน Hunger Game ครั้งที่ 70 แอนนี่ได้เห็นคู่หูร่วมเขตของเธอถูกตัดศีรษะทำให้เธอรู้สึกบอบช้ำจากเหตุการณ์วันนั้นแล้วก็แยกตัวออกจากการปะทะจนกระทั่งเกิดแผ่นดินไหวทำลายเขื่อนและน้ำท่วมสนามกีฬาแต่ว่าตัวแอนนี่เองเติบโตในเขต 4 ซึ่งเขต 4 เป็นเขตประมงครับทำให้เธอรอดชีวิตเพราะว่าเธอว่ายน้ำเก่งจึงเป็นไปได้ว่าแอนนี่น่าจะฝึกฝนและอาจอาสาเข้าร่วมการแข่งขันด้วยซ้ำนับตั้งแต่นั้นมาเธอป่วยเป็นโรคทางจิตมักจะหลับตาปิดหูหรือแม้แต่หัวเราะไปเองในบางช่วงเวลาครับดูเหมือนว่าคนเดียวที่ทำให้เธอสงบสติอารมณ์ลงได้คือฟินนิกโอแดสามีของเธอ Hunger Game ครั้งที่ 71 โจฮันนา เมสัน หญิงจากเขต 7 อาวุธ ขวานและมวยปล้ำ เธอเป็นผู้ชนะคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่จากเขต 7 หลังจากจบไตรภาค เธอเกิดในเขต 7 ซึ่งเป็นเขตที่มีชื่อเสียงด้านการแปรรูปไม้ทำให้เธอเป็นคนแข็งแกร่งมาก และก็มีความแข็งแกร่งทางร่างกาย อันเป็นผลมาจากงานไม้ที่เธอทำหรือว่างานต่างๆในเขตนั่นแหละครับ บวกกับเธอพัฒนาทักษะที่ยอดเยี่ยมด้วยการใช้ขวาน แคทนิสตั้งข้อสังเกตว่า เธออาจจะถือขวานได้ตั้งแต่เธอหัดเดินต่อแต่ซะด้วยซ้ำ เพราะโจฮันนาใช้ขวานโคตรเก่ง ตามข้อมูลของ Capital นะครับ โจฮันนาเข้าร่วมใน Hunger Game ครั้งที่ 71 ด้วยอายุเพียง 17 ปี โจฮันนาแสร้งทำเป็นคนโง่เขลาและขี้ขลาด เพื่อให้เธอถูกเพิกเฉยจากศัตรู แล้วเมื่อใดที่เหลือบรรณาการเพียงไม่กี่คน เธอก็เผยความสามารถที่แท้จริง เป็นความสามารถอันชั่วร้ายในการสังหาร และเธอเองก็เข้าร่วมกลุ่มกบฏครับ Hunger Game ครั้งที่ 73 ชายจากเขต 2 อาวุธ หอกและก้อนอิฐ เขาเป็นเครื่องบรรณาการมืออาชีพ และได้รับการฝึกฝนเป็นเวลาหลายปีก่อนจะเข้าแข่งขันเกม Hunger Game ครั้งที่ 73 และในที่สุดเขาก็สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ ซึ่งรวมถึงเพื่อนร่วมเขตด้วย ในระหว่างการต่อสู้ครั้งสุดท้าย เขาได้ต่อสู้กับเครื่องบรรณาการชายจากเขต 10 เขาใช้กำลังของตนเองเพื่อปลดอาวุธฝั่งตรงข้าม และก็ทุบตีชายคนนั้นด้วยอิฐ นั่นทำให้เขากลายเป็นผู้พิชิต Hunger Game ครั้งที่ 73 แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ ช่วงแอดไมล์ขายของ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่อง MineArea ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ คุณจะได้สติกเกอร์เท่ๆเวลาคอมเมนต์ ส่วนใครไม่พร้อมไม่เป็นไรครับ เพียงกดไลค์กับทิ้งคอมเมนต์ก็สนับสนุนช่องเราได้ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดและทีมงานเป็นพิเศษ ตอนนี้ MineArea มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เหมือนการ donate ครับ เพียงแค่เลื่อนไปใต้คลิป คุณจะเห็นคำว่า Thanks เมื่อกดจะขึ้นหน้าจอให้คุณคอมเมนต์และเลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสนับสนุนเราครับ ตอนนี้แอดไมมีอีก 2 ช่องนะ คือช่อง My อาถรรพ์ช่องที่จะเล่าเรื่องราวสยองขวัญ กับช่อง My Story ที่จะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจหรือเรื่องปั่นๆมารวมเอาไว้ ไปกดติดตามกันได้นะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ เอาล่ะ ช่วงแอดไมขายของก็จบแล้วครับ